สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นนะครับด้วยเทคนิคนะครับหรือตัว Technical Shortcut ที่ทิวทำขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราจะได้ทราบเกี่ยวกับตัวแนวโน้มของหุ้นนะครับ แล้วก็แนวรับสำคัญนะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญนะครับ รวมถึงจุดที่เราต้องให้ความสนใจกับมันนะครับ เพื่อที่จะไปกำหนดกลยุทธ์นะครับตรงนี้คราวนี้ วันนี้ที่ทิวนำมานะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว GULF นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นตัว CPALL นะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นตัว ADVANC นะครับ ตัวที่ 4 เป็นตัว KBANK นะครับ ตัวที่ 5 เป็นตัว AOT นะครับ ตัวที่ 6 เป็นตัวปตทนะครับ ตัวที่ 7 เป็นตัว CPF นะครับ ตัวที่ 8 เป็นตัว INTUCH นะครับ ตัวที่ 9 เป็นตัวปูนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวที่ 10 เป็นตัว GPSC นะครับ ใช้กลยุทธ์นี้ต้องบอกก่อนนะครับ ใช้ในวันที่ 29 นะครับ ถึงวันที่ 3 ก็คืออาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ทิวขอแจ้งเพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LINE นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทิวพาดึงเข้ากลุ่ม LINE นะครับ ตรงนั้นเพื่อที่จะไปติดตามข้อมูลให้มันใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ทันเหตุการณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เผื่อท่านที่มีหุ้นที่สนใจหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะถามกันเข้ามาได้นะครับทิวก็จะคอยตอบตรงนี้ไปนะครับสำหรับ Technical Shortcut วันนี้ไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นทิวขอแจ้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทิวจะใช้เป็นอันดับจาก Most Active นะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ไล่ลงไปกันเรื่อยๆนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว GULF นะครับ ตัว GULF ต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มี volume เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ปิดไปที่ 37.5 นะครับ เห็นแท่งนี้ไหมฮะ เดี๋ยวดูตาม cursor ทิวเลยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ volume หลังจากที่แบบเรียกได้ว่าเงียบเหงากันไปพอสมควรนะครับ เงียบเหงากันไปประมาณ 10 กว่าวันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ volume อัดมาวันเดียวนะครับ ก็คือเกินค่าเฉลี่ย 50 วันมาเลยนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวดิวขอแจ้งเป็นแนวต้านของตัว GULF ก่อนนะ ก่อนที่จะมาเข้าถึงตัวเงื่อนไขแล้วก็แนวโน้มของมันนะครับ GULF ปิดไปที่ 37.5 นะครับ แนวต้าน แรกนะครับสำหรับสัปดาห์ที่จะถึงนี้อยู่ตรงโซนแถวๆประมาณ 38.75 นะครับ เป็นแนวต้านแรกของตัว GULF นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 2 จะอยู่ตรงเส้นปะสี แดงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 40 นะครับ 40 บาทนะครับ กลมๆนะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่ที่โซนแถวๆประมาณ 41.5 นะครับ อันนี้เป็นแนวต้าน 1 2 3 ของตัว GULF ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ คราวนี้ต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคา บวกขึ้นมาวันเดียวนะครับ กลับขึ้นมายืนตรงเส้น MA 21 วันนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะยืนตรงเส้น Fibo ตรง 37 บาทได้ด้วยคราวนี้ คือวันนี้ทิวเห็นแล้วแหละว่าฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับปิด ลดลงค่อนข้างแรงนะครับลดลงค่อนข้างแรงเรียกว่าหลุด 25,000 นะครับแล้วก็ดาวโจนส์นะครับดัชนีดาวโจนส์ก็คือยังสามารถปิดเหนือ 25,000 กับอีก 50 จุดนะครับบวกลบตรงนี้คราวนี้ตรงนี้ต้องระวังแล้วนะครับว่าวันจันทร์ที่จะเปิดมาฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์จะสามารถ rebound ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดลบลงต่อถือว่า ควรมองตัว GULF นิดหนึ่งนะครับตัว GULF จุดที่ต้องระวังอย่างแรกคือไม่ควรที่จะหลุด 37 บาทนะครับคราวนี้ หลุด 37 เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มของมันเริ่มที่จะมีโอกาส ลงต่อนะครับเริ่มที่มีโอกาสลงต่อโดยเฉพาะถ้าตัว GULF นะครับหลุดตรง 36.50 บาท ถ้าเกิดหลุดตรง 36.50 บาท ตรงนี้ที่มองว่าถ้าเกิดใครเข้าหุ้น GULF มาโซนแถว 35 ประมาณนี้ครับถือว่าให้ take profit ออกได้นะครับอาจจะ take หมดก็ได้นะครับหรือจะแบ่ง take 50% ก็ได้นะครับเพื่อรอดูความชัดเจนของตัว GULF อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ารอบนี้ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะยืนตรงโซนแถว36 ได้อย่างแรกคือโอกาสที่จะลงไปทดสอบ low เดิมนะครับตรงโซนแถวประมาณ 34 นะครับไล่ลงมาถึง 32 เนี่ยจะสูงมากนะครับถ้าเกิดตัว GULF ไม่สามารถยืน 36.50 บาทได้ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดฝั่งของดาวโจนส์ฟิลนะครับสามารถ rebound ได้บวกแรงๆสัก100ถึง200ทิวก็มองว่าโอกาสที่ GULF เปิดมาก็อาจจะไม่หลุด นะครับอาจจะไม่หลุดตรง 36.50 บาท ตรงนั้นก็ค่อยเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าตลาดจะสามารถ rebound แล้วก็พาฝั่งของตัวเอเชียเนี่ย rebound ขึ้นไปได้ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะเชิงบวกแบบนั้นนะครับ ตัว GULF ไม่หลุด 36.50 บาททิวก็มองว่าโอกาสที่จะขึ้นไป test แนวต้านที่ทิวให้ไว้นะครับ38.50 บาทโซนแถวนี้ 38.75 นะครับ40 บาทแล้วก็ 41.50 ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัว CPALL นะครับ CPALL ต้องบอกว่าหลังจากที่มีเรียกได้ว่าต่อพลกออกไปนะครับต่อพลกออกไปตัว CPALL ก็ มีการเรียกว่า drop ตัวลงมานะครับถ้าเกิดจำกันไม่ผิดนะครับสัปดาห์ก่อนคือที่มองว่าถ้าเกิดหลุดตรงโซนแถวประมาณ38 บาทโซนแถวนี้ลงมานะครับ 38.75 ตรงนี้ก็ให้ take profit ไปก่อนนะครับแล้วก็มารอรับนะครับโซนแถวแนวรับตรง 65 63 ตรงนี้นะครับ CPALL ลงมา test เกือบ test แนวรับแรกนะครับลงมารู้สึกว่าต่ำสุดของจะอยู่วันพฤหัสอยู่ที่ประมาณ 65 บาท 75 นะครับแล้วก็วันศุกร์มีสัญญาณ rebound ขึ้นมาคราวนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับตัว CPALL เดี๋ยวทิวขอแจ้งเป็นแนวต้านนะครับCPALL ปิดไปเมื่อวันศุกร์ปิดไปที่ 67.50 นะครับ 67.50 แล้วก็แนวต้านแรกมองที่ประมาณ 68.75 นะครับเป็นแนวต้านแรกนะครับ 68.75 นะครับแล้วก็แนวต้านที่2นะครับจะเป็นเส้นของตัว Fibo อยู่ที่ประมาณ 70.25 นะครับแล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 72 บาทนะครับสำหรับสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะ คราวนี้ต้องมาดูตรงนี้ที่อยากให้เห็นชัดๆครับ คือรอบนี้ถ้าเกิดออกทางบวกเนี่ย CPALL มีโอกาสที่จะ confirm สัญญาณการกลับตัวนะครับที่ชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าฝั่งของตัว CPALL นะครับ เปิดมาแล้วฝั่งของเซ็ต เล่นบวกได้นะครับนึกว่าเล่นบวกได้นั่นคือ ดาวโจนส์ฟิลต้องบวกแรงนิดนึงนะครับเซ็ตถึงจะสามารถเปิดบวกได้คราวนี้ถ้าเกิดเปิดบวกมา CPALL สามารถยืน 60 67.5 หรือ 67.75 หรือ 68 ได้ตรงนี้ที่มองว่า CPALL จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจทีเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้ ตัว MACD นะครับลงมาตัดศูนย์ลงมานะครับ เรียกได้ว่าลงมาประมาณ 3-4 วันแล้วแหละนะครับ แต่ว่าฝั่งของตัว Slow ตอนนี้อยู่ในเขต oversold นะครับ แล้วก็มีสัญญาณซื้อในชาร์ตของ Daily นะครับ ก็ถ้าเกิดเซ็ตเล่นบวกได้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจที่จะเข้าไปเทรดได้นะครับ ตัว CPALL คราวนี้แต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมมองเชิงลบนะครับ คือดาวโจนส์ฟิลลบต่อนะครับ มันจะทำให้กดดันในภาพดัชนีทั่วโลกเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงได้ ทั้งโลกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ทั้งโลก รวมถึงดัชนีของ SET Index บ้านเราด้วย คราวนี้ CPALL รอบนี้ต้องแจ้งว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดใคร ซีเรียสก็คือมองว่าโอเค มองว่าหุ้นลงนะครับ ก็คือฝั่งของตัวดาวโจนส์มันเปิดลบใช่ไหมครับ แน่นอนว่าของดาวโจนส์ที่ปิดไปก็มีโอกาสที่จะลบด้วยเช่นกัน คราวนี้ถ้าเกิดดาวโจนส์ลบมันจะหลุด 25,000 ตรงเนี้ยอันตรายแล้ว ถ้าเกิดใครเข้าไปดูคลิปในการวิเคราะห์แนวโน้มเซ็ตของทิวที่เพิ่งทำไปนะครับ เพิ่งทำไปก็อยากให้ดูประกอบกันนะครับ อยากให้ดูประกอบกันมันจะได้ใช้วางแผนการบริหารพอร์ตของเรา คราวนี้ CPALL รอบนี้นะครับ ถ้าเปิดมาที่ว่าหลุด 67 เนี่ยจะเริ่มมีสัญญาณเชิงลบนะฮะ ตรงนี้จะเริ่มมีสัญญาณเชิงลบสำหรับตัว CPALL แล้ว ตรงนี้ถ้าเกิดเปิดต่ำกว่า 67 นะครับ หลุด 67 มา ยังไม่ควรที่จะเข้าไปเก็บ CPALL นะครับ คราวนี้ คนที่เข้าไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เข้าไปแล้วที่มองว่ารอบนี้ CPALL ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะยืน 65 บาท 50 ได้ก็คือเส้นประสีแดงตรงนี้ทิวก็มองว่า CPALL มีโอกาสลงต่อนะครับ มีโอกาสลงไป test แนวรับต่อไปก็คือโซนแถวๆ63 บาท ตรงนี้ก็แนะนำให้ take profit แล้วก็ stop loss ไปก่อนนะครับ อาจจะครึ่งหนึ่งหรือหมดก็ได้เพื่อจะถือเงินสดรอตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว ADVANC นะครับ ตัว ADVANC ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ปิดไปที่186 บาทนะครับ 186 บาท ต้องบอกว่า รูปแบบตัวกราฟที่มองว่าไม่ค่อยดีนะครับ อยู่ใน sentiment เชิงลบนะครับ 1 คือมันไม่สามารถที่จะยืนตัวแนวรับของตัว price pattern ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือหลุดลงมาแล้ว หลุดลงมาแล้ว แล้วก็ week ก่อนทิวให้จุด stop loss ไว้ที่ 184 บาท 50 นะครับ แต่ว่ายังสามารถประคองตัวอยู่โซน อยู่เหนือเส้น take profit แล้วก็ stop loss ได้นะครับ คราวนี้ตัว ADVANC ถ้าเกิดมองในมุมมองเชิงบวกนะครับที่ให้เป็นแนวต้านไว้ก่อนนะครับ ADVANC รอบนี้นะครับ แนวต้านแรกนะครับ จะอยู่โซนแถวๆประมาณ190 บาทนะครับ 190 บาทจะเป็นแนวต้านแรกของ ADVANC นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 2 จะเป็นแนวต้านของ Fibo ที่ 195.5 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 อยู่ตรง 200 บาทนะครับ เป็น 3 แนวต้านของ ADVANC ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ คราวนี้ ADVANC จุดที่ควรระวังนะครับ ก็คืออยู่ตรงเส้น 184.5 นะครับ จุดนี้คือมองว่าไม่ควรหลุดอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดหลุดก็ให้ stop loss แล้วก็ take profit ไปก่อนนะครับ แล้วก็มารอดูตามแนวรับอีกทีหนึ่ง ซึ่งแนวรับของมันก็อยู่ประมาณ 182 ไล่ลงมาถึง 176 นะครับ แต่ว่าตรง 182 เนี่ยต้องเช็คสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ ว่าลงมา test แล้วจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า ในส่วนของตัว ADVANC นะครับ ซึ่งตามได้ในกลุ่ม LINE ทิวนะครับ เดี๋ยวทิวจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ กลุ่ม 3 ตอนนี้ก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่ประมาณ100กว่าคนนะครับ ตรงนี้ แจ้งไปแล้วเนาะแนวต้านนะครับ แล้วก็จุดที่ ควรที่จะให้ความ ระวังสำหรับ ADVANC สำหรับใครที่มองว่าADVANC มันเป็นหุ้นใหญ่นะครับ เราจะสามารถ ถือลงทุนได้ไหม จุดนี้ที่อยากให้มองนิดนึง อย่างแรกคืออยากให้ดูก่อนว่าตรง 184.5 จะสามารถยืนได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดยืนได้มารอ 182 ว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วก็ตรงนั้นนะถึงลงมาถึง 182 รู้สึกว่าอยากเก็บมาก อาจจะแบ่งไม้เก็บก็ได้ครับ เก็บสัก 10-20%ก่อน อย่าเพิ่งเกินนี้นะครับ แล้วก็รอดูก่อนว่ามันจะหลุดตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่หลุดเราค่อยไปวางกลยุทธ์กันอีกทีหนึ่งในห้องไลน์นะครับสำหรับคนที่มองว่าอยากจะถือ ADVANC ยาวๆนะครับ แนะนำให้เช็คตรงราคานี้ก่อน 184.5 นะ ว่าจะยืนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดยืนอยู่แล้วฝั่งของตลาดมีสัญญาณ rebound ขึ้นหมายถึงตลาดของดาวโจนส์ดาวโจนส์ future นะครับ ตลาดของเอเชียนะครับ ถ้าเกิดมีสัญญาณ rebound ตรงนั้นขึ้นมา เราค่อยมาดูว่าเราโอกาสที่ ADVANC จะลงมาต่ำกว่า 184 อาจจะ 182 ถึง 100 176 อาจจะยากนิดนึง ตรงนั้นเราค่อยมาวางแผนที่จะซื้อเพิ่มกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัว ADVANC ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาเป็นกลุ่มแบงค์นะครับ ก็คือตัว KBANK นะครับ KBANK ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไปที่ราคา 91 บาทนะครับ 91 บาท ต้องบอกว่าตัว KBANK ยังถือมองว่ายังอยู่ในเทรนนะครับ ก็คือเทรนที่ตีไว้ถ้าเกิดสังเกตเห็นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเส้นจุดไข่ปลาเป็นเส้น trend line นะครับ ก็ยังอยู่ที่เรียกว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะฮะที่มันขึ้นไปถึงแนวต้านที่ทิวบอกโซนแถว119 บาทนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีสัญญาณ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านยืนไม่ได้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณลงมาแล้วมันลงมาแรงมากนะครับ ตรงเนี้ยคนจะซื้อกลุ่มแบงก์หรือ KBANK ค่อนข้างเยอะนะครับ โซนแถวๆประมาณ100ประมาณเนี้ย101ถึง104 บาท ตรงนี้คนจะซื้อเยอะคราวเนี้ยถ้าเกิดคนที่ติดอยู่ราคานั้นจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ แต่ตอนแรกที่ขอแจ้งเป็นแนวต้านก่อนละกันนะ จะได้ไม่สับสนนะครับ ปิดไปที่ 91 บาทนะครับ แนวต้านแรกของ KBANK ในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ อยู่ที่ 94 บาท 50 นะครับ แนวต้านที่ 2 จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 100 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่ที่ 104 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดตลาดมันสามารถที่จะเล่นบวกได้นะครับ ก็ไปวางตามแนวต้านตรงนั้นนะครับ หรือใช้เป็นการ take profit ตามขั้นบันไดที่ทิวเคยแจ้งมาในคลิปแรก ๆ ของทิวนะครับ คือถ้าเกิดราคามันผ่าน 94 บาท 50 นะครับ ผ่านขึ้นไปแล้วอาจจะไป 95 96 เราไม่สามารถยืนได้นะครับ ให้ใช้ตัว 94 บาท 50 เป็นตัว take profit อะไรประมาณนั้นตามขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ รอบนี้มองว่าจุดที่สำคัญของตัว KBANK นะครับ อย่างแรกนะครับ KBANK ไม่ควรที่จะหลุดเส้น trend line ตรงนี้นะครับ นั่นคือราคาโซน แถวแถวประมาณ 86 บาทนะครับ 86 บาทตรงโซนแถวๆเนี้ยตัว KBANK โทษทีครับ KBANK ไม่ควรที่จะหลุดลงมานะครับ ตอนนี้อยู่ 91 นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดหลุด 86 ลงมาเนี่ยที่มองว่าตลาดตอนนั้นนะ คงหลุด 1,300 ไปแล้วนะครับ คงหลุด 1,300 ไปแล้ว แล้วก็ตลาดก็จะมี room ลงต่อ พูดง่ายๆ ลองไปฟังกันในส่วนของตัวแนวโน้มเซ็ตแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดตลาดหลุด 1,300 จะไปที่ไหนบ้างนะครับ จะได้ใช้ในการวางแผนได้ คราวนี้ที่มองว่าถ้าเกิดหลุด 86 ที่มองว่าตัว KBANK ไม่น่าถือนะครับ ไม่น่าถือแล้วก็ยังไม่น่าซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าจะซื้อก็ไปซื้อในลักษณะที่มันแสดงสัญญาณกลับตัวมาก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนอย่างที่แจ้งไปที่เก็บแบงค์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เฮ้ยเก็บแบงค์ไปที่ 100 บาท 104 บาท ประมาณนี้เก็บ KBANK ไปที่ 100 104 บาท อาจจะเก็บไล่ลงมา 99 98 97 เก็บมาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่มองว่ารอบนี้ให้รอดูก่อนนะครับ ให้รอดูก่อน ถ้าไม่สามารถยืน 86 ได้ ตรงนี้อย่าเพิ่งเก็บนะครับ หรือลงมาแถวๆประมาณ 86 ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเก็บให้มันมีสัญญาณกลับตัวก่อน พูดง่ายๆนะครับ คราวนี้ ตัว KBANK อย่างที่บอกไปถ้าสมมุติว่าไม่สามารถยืนตรง 86 ได้ไปไหนนะครับ คือมองว่า room ของมันรอบนี้ถ้าหลุด 86 นะครับ แนวรับแรกจะอยู่ที่ 92 นะครับ แล้วก็แนวรับต่อมาจะอยู่โซนแถวๆประมาณ 79 นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวรับที่มองว่า น่าเก็บแบงค์เพราะมันจะลงมาทดสอบ low เดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝั่งของตัว slow sto ถ้าเกิดแบงค์มันหลุดลงมานะครับถ้าเกิดแบงค์มันหลุดตรง 86 ลงมาที่มองว่าโซนแถวๆนั้นตัว slow sto จะเริ่มคอเคลียร์ในเขต oversold แล้วนะครับ 1 คือ room ในการลงมันจะน้อยนะครับ ก็คือ downside มันจะเริ่มน้อยในภาพระยะกลางนะครับ ตรงนั้นถ้าเกิดหลุดมาอย่างที่บอกก็มาดูตรงแนวรับตรง 82 นะครับ ซึ่งเป็นเส้นนี้นะครับเป็น low ที่มันทำ หลังจากทำ wave 1ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้มาเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตรง 82 ไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับ ก็รอดูตรงโซนแถวๆประมาณ 79 ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว KBANK นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว AOT นะครับ AOT ต้องบอกว่า จากที่ week ก่อนนะครับยืนในกรอบเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ week ก่อนจะอยู่โซนแถวๆนี้นะ ก็คือไม่หลุดเทรนนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ AOT นะครับไม่สามารถที่จะยืนตรงนี้ได้นะครับ นั่นก็คือหลุดตรง 61.25 ที่ทิวให้ไว้เป็นจุด take profit นะครับ ถ้า AOT มันหลุดลงมานะครับคราวนี้ AOT รอบนี้ต้องบอกว่าหลุดจาก แนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นลงมารอบนี้นะครับ แล้วก็ มาทำหลุดตัว Fibo ที่ 59.5 ตรงนี้ลงมาอีกนะครับคราวนี้ จุดที่ต้องระวังของ AOT ในสัปดาห์ที่ถึงนี้ครับ อยู่โซนแถวๆประมาณ 58 บาทนะครับ 58.25 เนี่ยคือไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ที่มองว่า AOT มันมีโอกาสลงไปทดสอบตรงโซนแถวๆ57 ไล่ลงมาถึง 56 ตรงนี้จะเป็นแนวรับแรกนะครับ แล้วก็แนวรับที่ 2 จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 52 นะครับสำหรับ AOT นะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดมัน เอาเรื่องตัว โควิด ใน ระยะ 2 คือระบาดรอบ 2 มาพูดถือว่า AOT ก็มีโอกาสที่จะลงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องควรระวังนะครับ คือหลุด 58.25 ที่มองว่าไม่ดีนะครับ อาจจะ take profit แล้วก็ stop loss ไปก่อนคราวนี้ในมุมมองเชิงบวกบ้าง ถ้าเกิดไม่หลุดนะครับ week นี้ AOT นะครับ แนวต้านแรกของ AOT จะอยู่ที่ 61.25 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 2 จะอยู่ 62.75 นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 67 บาทนะครับ ให้ไว้เป็น 3 แนวต้านตรงนี้นะครับสำหรับ AOT นะ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัวปตทนะครับ ปตทรอบนี้ ยังสามารถที่จะประคองนะครับ ต้องเรียกว่าประคองอยู่ในเทรนขาขึ้นได้นะครับ ดูตามเส้น cursor ที่เลยนะครับเนี่ย AOT โทษทีครับปตทสามารถประคองอยู่ในเทรนตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถือว่าลงมา test แนวรับ 2 ครั้งแล้วนะครับ ก็ยัง เรียกว่าวนเวียนอยู่แถวเส้นแนวรับ trend line นะครับ ตัวปตทนะครับ ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไปที่ราคา 37 บาทนะครับ เดี๋ยวทิวให้เป็นแนวต้านก่อนนะครับ แนวต้านแรกของปตทในสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 38 บาท 50 เป็นแนวต้านแรกนะครับ แนวต้านที่ 2 อยู่ตรง 40 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 3 อยู่ตรง 41.5 นะครับ ถ้าเกิดมันสามารถประคองแล้วก็ตลาดเล่นบวกได้ ก็ค่อยไปเช็คแล้วก็ไปวางขายตามแนวต้านที่ทิวบอกนะครับ หรือจะใช้วิธีการ let profit run ตามขั้นบันไดที่ทูเคยกล่าวไปก็ได้นะครับ คราวนี้ จุดที่ต้องระวังของตัวปตทนะครับ อย่างแรก ราคานะครับไม่ควรที่จะหลุดตัวเส้น Fibo เส้นนี้ทิวทำเป็นตัวหนังสือสีแดงให้นะครับเส้นนี้จะอยู่ประมาณนี้ก็คือไม่ควรหลุดตรงนี้นั่นคือไม่ควรหลุดตรงโซนแถวๆ36.50 บาทนะครับไม่ควรหลุดนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาตรงนี้ตัวปตท.มันมีโอกาสที่จะกลับลงไปเล่นตรง34บาทนะครับเป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็แนวรับที่2จะอยู่โซนแถวๆประมาณ32.50 บาทไล่ลงมาถึง31.50 บาท ตรงนี้สำหรับปตท.นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่หลุด36.50 บาททิวก็มองว่ายังคงที่จะประคองตัวได้แต่ตรงนี้ต้องเช็คราคาน้ำมันดีๆนะครับเพราะว่าถามว่าราคาน้ำมัน มีโอกาสที่จะลงได้ไหมก็มีนะครับทิวมองว่าตอนนี้ราคาน้ำมันโอกาสที่จะลง คือโอกาสที่จะขึ้นกับลงเนี่ยทิวมองว่ามัน 50-50 เท่ากันนะครับเพราะว่าน้ำมันมันเริ่มคอเคลียร์อยู่โซนแถวๆประมาณเนี้ย37เหรียญ38เหรียญ39เหรียญถึง40เหรียญนะครับพีคๆหน่อยก็คือ42เหรียญนะครับแต่ว่ารอบนี้ทิวมองว่าถ้าเกิดฝั่งของน้ำมันขึ้นนะครับจะขึ้นโอกาสที่จะกลับไป42เหรียญนะยากน่าจะอยู่โซนแถวๆประมาณ40เหรียญแล้วก็ประคองตัวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวปตท.ที่มองว่าจะยังไม่เกิน41.50 บาทนะครับสูงสุดคือ41.50 บาทถ้าน้ำมันไม่ผ่าน40เหรียญนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ลองเช็คแนวต้านที่ทิวให้ไว้ได้คราวนี้ ถ้าเกิดในทางลงของน้ำมันทางลงน้ำมันถ้าเกิดน้ำมันมันเลือกที่จะลงนะครับนั่นคือโอกาสที่มองว่ามีโอกาสที่จะลงแรงมากกว่าคือตัว downside มันเยอะกว่านะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นลงที่มองว่าเท่าๆกันนะให้เป็น 50-50 แต่ว่าถ้าเกิดน้ำมันเลือกลงรอบนี้มีโอกาสกลับไปเล่นตรงโซนแถวๆประมาณ32เหรียญ31 32เหรียญนั่นคือตัวปตท.จะลงมาประมาณ34บาทไล่ลงมาถึง31บาทโซนแถวๆนี้นะครับค่อยมาดูตรงนั้นสำหรับตัวปตท.นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องกังวลครับจุดแรกให้เราเช็คในสัปดาห์ที่ถึงนี้คือไม่หลุด36.50 บาทถือว่าโอเคแหละนะครับถ้าเกิดไม่หลุดก็ ยังสามารถที่จะประคองตัวปตท.ไปได้นะครับถ้าเกิดหลุดก็แนะนำ take profit แล้วก็ stop loss ไปก่อนนะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัวของปูนใหญ่นะครับปูนใหญ่รอบนี้ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่368บาทนะครับ368บาทโดยมีแนวต้านแรกจะอยู่377นะครับ377บาทแล้วก็แนวต้านที่2จะอยู่400นะครับแล้วก็แนวต้านที่3อยู่422นะครับเป็นตัวของปูนใหญ่ปูนใหญ่ต้องเรียกได้ว่า ยังคงประคองตัวเหนือเส้นMA 21 วันนะครับนั่นคือยังอยู่ในเทรนขาขึ้นระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับคราวนี้ถือมองว่าจุดที่สำคัญของตัวปูนใหญ่นะครับคือถือให้เป็นตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับคืออย่างแรกไม่ควรที่จะหลุด362บาทโซนแถวๆนี้นะครับก็คือโซนแถวๆนี้ไม่ควรหลุดลงมาถ้าเกิดหลุดลงมามองว่ามันจะมีความเสี่ยง ที่จะพักฐานตามตลาดนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาที่มองว่านั่นแหละตลาดคงหลุด 1,300 ไปแล้วนะครับคงหลุด 1,300 ไปแล้วแล้วคราวนี้ถ้าเกิดตลาดหลุด 1,300 เนี่ย downside มันจะเยอะนะครับ downside เยอะนะครับให้ดูตรง 362 เป็นที่ตั้งถ้าเกิดหลุดเนี่ยควรลดน้ำหนักในการถือตัวปูนใหญ่ออกนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราจะมองไงถ้าเกิดตัวปูนใหญ่นะครับมันไม่สามารถที่จะยืน low รอบนี้ได้นั่นคือ350 บาทกลมๆนะไม่สามารถที่ยืน350 บาทจุดนี้ที่มองว่าสามารถ take profit ตัวปูนใหญ่ออกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ใครที่ทุนสูงอาจจะ stop loss ไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดหลุดรอบนี้มันมีโอกาสที่จะวิ่งเข้าหาแนวรับของตัว Fibo ที่340ลงมาถึง321 บาทนะครับตรงนั้นเราค่อยมาดูสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ถ้าไม่หลุด362นะครับสำหรับตัวปูนใหญ่ถ้าเกิดไม่หลุดก็ไปเช็คตามแนวต้านแรก377 400โซนแถวๆนี้นะครับแต่ที่มองว่าปูนใหญ่รอบนี้ ในปีนี้ก็โอกาสที่จะผ่าน 400 ก็ยังคงยากอยู่นะครับท่าน ยังไงก็ฝากดูได้เกิดราคามันเคลื่อนตัวผ่าน ตรงโซนแถวประมาณ 377 ตรงนี้ผ่านขึ้นไปจาก 380 แล้วไม่สามารถยืน 377 ได้ให้ใช้จุดนี้เป็นจุด take profit ละกันนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเป็นตัวGPSC ครับ GPSC ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไปที่ราคา 47.75 บาทนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับแนวต้านแรกของ GPSC ดูให้ตรงเส้นนี้นะเส้นนี้ก็คือเส้นของ Fibo นะครับแนวต้านแรกจะอยู่ตรงโซน 77 บาทนะครับแนวต้านที่ 2 จะอยู่ 82 บาทคือเส้นประสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านที่ 3 จะเป็นแนวต้านของ Fibo ที่ 85.25 นะครับเป็น 3 แนวต้านของ GPSC นะครับถ้าเกิดตลาดเล่นฝั่งบวกเขาเนี้ยจุดที่ต้องให้ความสำคัญของ GPSC คือโซนแถวราคา 72 บาท 50 โซนแถวๆเนี้ย72 บาท 50 คือเส้นตรงนี้นะครับ เส้นปะสีแดงตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับถ้าเกิดหลุดมันจะทำ new low ลงมาคราวนี้ new low ลงมารอบนี้ มีแนวรับอยู่โซนแถวๆประมาณ 70 บาท 50 โซนแถวๆนี้ที่มองว่าถ้าเกิดทำ new low ลงมาโอกาสที่จะหลุดเส้นนี้มันมีค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาไม่สามารถที่จะยืนตรงโซนแถวๆประมาณ 72 บาท 50 ได้นะครับมองว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเทรดตัว GPSC นะครับให้มารอโซนแถวๆราคา 70.5 ไล่ลงมาถึง 64 บาทนะครับค่อยดูว่าลงมาถึงระดับไหนแล้วจะมีสัญญาณกลับตัวตรงนั้นแล้วค่อยเข้าไปเล่นนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิด GPSC เปิดมานะครับแล้วก็ไม่หลุด 72 บาท 50 โซนแถวๆนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปเช็คตลาดอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ลบลงมาแล้วนะครับฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันมีการ rebound ขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเกิด rebound ไปเป็นบวกได้ 200 300 400 จุดตรงนี้ก็มีโอกาสที่ GPSC ลงมา test ตรง 72 บาท 50 แล้วถ้าไม่หลุดนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเล่นโซนแถวๆประมาณ 77 บาทได้ในแนวต้านแรกในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับตรงนี้สำหรับตัว GPSC นะครับคราวนี้ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว CPF นะครับ CPF ต้องบอกว่า ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นได้ ยังเลี้ยงตัวอยู่ในเทรนขาขึ้นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือราคาสามารถที่จะยืนตัว MA 21 วันตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดนะครับ ปิดไปเมื่อวันศุกร์นะครับ ปิดไปที่ราคา 31บาท75นะครับ30บาท75นะครับ แนวต้านแรกนะครับของตัว CPF จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 32 บาท 75 นะครับ เป็นแนวต้านแรก แนวต้านที่ 2 จะอยู่ 33 บาท 75 แล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่ตรง 36 บาทนะครับ ตรงนี้จุดที่ต้องระวังนะครับของตัว CPF ที่มองว่ารอบนี้นะครับ เอาเป็นแบบ short term ก่อนนะครับ รอบนี้คือ CPF ไม่ควรที่จะหลุดตรง 31 บาท 50 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันแค่ช่องเดียวจากราคาปิดนะครับ นั่นคือถ้าเกิดตลาดเล่นลง CPF มีโอกาสที่จะหลุดนะครับสำหรับคนที่มองว่าโอเค เป็นคนที่แบบว่าคำนึงถึงตัวเงินหน้าตักเยอะที่มองว่าถ้าเกิดเปิดหลุด 31 บาท 50 ขายตัว CPF ไปก่อนนะครับ take profit ไปก่อนเลยนะครับ หรือ stop loss ไปก่อนนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดมันยืนอยู่โซนแถวๆสมมติหลุดตรง 31 บาท 50 ลงมานะครับ แล้วก็ราคามีการย่อลงมา test แถวๆประมาณ 30 บาทนะครับ แล้วไม่หลุดตรงนั้นเราค่อยซื้อกลับนะครับแต่คราวนี้คนที่มองว่าเอ้ยมันเปิดมาแล้วหลุดละยังอยากถือลุ้นอยู่ว่ามันจะกลับไปยืนได้หรือเปล่าให้ใช้ตรง 30 บาทเป็นตัวตั้งนะครับ คือรอบนี้ถ้าเกิดหลุด 30 บาทถือมองว่าโอกาสที่จะจบเทรนขาขึ้นตรงนี้มีค่อนข้างสูงมากนะครับ ถ้าเกิดหลุด 30 บาทแล้ว CPF ไปไหนนะครับ แนวต้านแรกของ CPF จะอยู่แนวรับแรกของ CPF จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 28 บาท โซนแถวๆนี้นะครับ ไล่ลงมาถึงตรง 26 บาท เป็นแนวรับที่ 2 โซนแถวๆนี้นะครับ นั่นคืออะไร นั่นคือถ้า ไม่ใช่คนที่แบบเล่นระยะสั้นนะครับ ให้ดู 30 บาทเป็นหลัก ถ้า CPF ไม่สามารถยืน 30 ก็คือเส้นนี้อยู่นะครับ ที่มองว่าโอกาสจบเทรนขาขึ้นสูงให้ take profit ไปก่อนได้เลยนะครับ หรือ stop loss ไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นในระยะสั้นนะครับ เปิดมา CPF ยืน 31 บาท 50 ไม่อยู่ ให้ขายไปก่อนแล้วมาดูตรงโซน 30 ว่ามันจะมีสัญญาณ rebound หรือเปล่า ถ้าไม่มีให้มารอที่เดียวกันนะครับ ก็คือโซนแถวๆ28 บาทไล่ลงมาถึง 26 ให้มาดูตรงนี้ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะครับ หรือถ้ามันมีสัญญาณกลับตัว ก่อนที่จะลงมาแตะ 27 บาท อาจจะลงมาประมาณ 28 บาท 50 28 บาท 75 หรือ 29 บาท แล้วมีสัญญาณกลับตัวแล้วก็คือโซนแถวๆนี้เดี๋ยวทูจะแจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นตัว INTUCH นะครับ INTUCH รอบนี้วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ INTUCH ปิดไปที่ราคา 57 บาทนะครับ57 บาท ต้องบอกว่า INTUCH ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ในการขึ้นรอบนี้นะครับ ก็ยังสามารถยืน MA 21 วันอยู่นะครับ แต่ที่อย่างที่บอกที่มอง INTUCH รอบนี้โซนแถวๆประมาณ 58 บาทนะครับ ไล่ขึ้นมาถึงตรง60 62 บาทโซนเนี้ยยังไงก็น่าขายแล้วนะครับสำหรับตัว INTUCH แต่คราวนี้ใครที่ยังถืออยู่นะครับเรามาดูแนวต้านกันนะครับ แนวต้านแรกของตัว INTUCH นะครับ จะอยู่โซนแถวๆประมาณ57 บาท 50 ตรงโซนเส้นนี้นะ เป็นแนวต้านของ Fibo เส้นนี้นะครับ แนวต้านของ Fibo เส้นนี้ แล้วก็แนวต้านที่ 2 ของตัว INTUCH จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 59 บาทนะครับ เป็นแนวต้านที่ 2 แล้วก็แนวต้านที่ 3 จะอยู่ตรงโซนแถวๆ62 บาทนะครับ เป็นแนวต้านของ Fibo เช่นกัน ก็คือ 57 เป็นแนวต้านแรก 59 นะครับ โซนแถวๆนี้ 59 บาท เป็นแนวต้านที่ 2 แล้วก็ 62 บาท เป็นแนวต้านที่ 3 คราวนี้จุดที่สำคัญของตัวINTUCH ที่มองว่า INTUCH รอบนี้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถที่จะผ่านตรงโซนแถวๆประมาณ 57 บาท 50 ได้นะครับ รอบนี้ INTUCH มันมีโอกาสย่อนะครับ มีโอกาสย่อพักฐานลงมานะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดย่อแล้วไม่หลุดตรงโซนแถวๆ54 บาท ตรงนี้นะครับ 54 บาท 75 ถ้าไม่หลุดประคอง INTUCH ได้นะครับ ประคอง INTUCH ได้ แต่ถ้าเกิดมีการพักฐานลงมานะครับ ไม่สามารถที่จะยืน 54.75 ได้ที่มองว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่เราน่า take profit ไปก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีราคาสูงกว่าก็cut loss ไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดยืนตรงนี้ไม่อยู่นะครับ แนวรับแรกของ INTUCH จะอยู่โซนแถวๆ53.75 นะครับ ไล่ลงมาถึง 50 โซนแถวๆนี้เราค่อยมาเล่นเล่นสัญญาณกับตัวตรงโซนแถวๆนี้หลังจากที่มันมีการพักฐานนะครับ จะดีกว่านะครับสำหรับตัว INTUCH นะครับ ก็ ตัวต่อมานะครับตัววันนี้ได้ 10 ตัวนะครับ เดี๋ยวที่จะขออนุญาตทำเป็น เขาเรียกคลิปละ 10 ตัวนะ เพราะว่า มีคน เรียกได้ว่าคอมเมนต์มาว่าคลิป 1 คือคลิปมันยาวไปนะครับ วันนี้week นี้ที่จะลองแบ่งคลิปเป็นEP 1 กับ EP 2 นะครับ EP ละ 10 ตัวนะครับ เพื่อที่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ถือหุ้นในชุดนี้นะครับ อาจจะไม่ได้อยากดูตรงนี้นะครับ อาจจะไปอยากดูหุ้นที่ตัวเองถืออยู่นะครับ ซึ่งมันอาจจะไปอยู่ในคลิป EP 1 หรือ EP 2 เราจะได้เลือกดูได้นะครับ สำหรับ EP 1 ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตาม กันมานะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อที่เวลาทำคลิปออกมาจะได้เด้งแจ้งเตือนนะครับ คนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ